เขือเทศ
ไหน โอ้ยบักเขียเขียตัวเนี่ย
ป๊าบพ่อไปเอาช้อนให้แน่นู่น
บักเขียเขียมัน
นู่น
มาแล้วมาแล้วเอาซ่อมให้ละ โอ้ย บักเขียเขียตัวเนี่ยมันแม่นบักเขียเทศ โอ้ย
บอกเขือเทศ
บักเขียเขียเนี่ย มันสิบักเขียเทศจังไดมันคือบักแอปเปิลแท้ ให้พ่อกินน้ำเนี่ยเด้อ รอกินขนมน้องมาดาก่อน ป๊าดเป็นแต่แซ่บแต่ว่า วันนี้ได้การบ้านไหม ฮะ ได้บ่
บ่รู้เหมือนกันต้องเปิดเรื่องกระเป๋า
เอาคุณครูบ่บอกดิ เปิดดูสิได้การบ้านไหมวันนี้ ป๊าด เพิ่งกลับมาจากโรงเรียนน้องมาดา หนูเรียนอยู่ที่ไหนโรงเรียนบ้านโนนปอแดง
ปากนี่ถือกเหนียว
เอามันคือถือเงียว
มือ
น้องมาดาเรียนอยู่ที่โรงเรียนไหน
โรงเรียนน้ำบัวแดง
โรงเรียนบ้านโนนปอแดง
มันมีการบ้าน
พ่อจะปิดคลิปแล้วนะ ฝากกดติดตามหน่อยเร็วฝากกดติดตามช่องไหน
มาดา
ฝากกดติดตามช่องอาริยามาดาด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ให้น้องมาดาด้วย ป๊าดให้พ่อกินหน่อยด้วยเนี่ยพ่อจิแกะแล้ว บักเขียเทศ บักเขียเขียแต่เสียบใช่ปะ
มะเขือเทศ
ขนมบักเขียเขีย เอาบักเขียเทศบักเขียเทศกับบักเขียเทศ <laughs>